คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้แอดได้มาตามความฝันของพี่นางนะครับ วันนี้ให้พี่นางไหว้นะครับ ไหว้ปู่นะครับ ไหว้ปู่นะครับ ไหว้ปู่เพื่อขอโชคขอลาภและก็มาตามความฝันนะครับ
มืดแล้ว
มืดแล้วอ่ะเรามาถ่ายพี่นางอ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็ขอสวัสดีพี่นางก่อนเนาะพี่นางสวัสดีครับผมสวัสดีครับจ้าอ๋อนี่ครับมาถึงพี่นางแล้วฝันดีแล้ว
จ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะครับเดี๋ยว
ฝันดีค่ะงวดนี้ก็ดีอยู่ฝันไม่เยอะด้วย
ครับดี ฝันมาเยอะด้วยอ่ะ
FC ไปดูปากถ้ำฝั่งทางนู้นก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาถามความฝันของพี่นาง
ก็ฝันเยอะก็เลขเยอะแต่เลขก็ออกทั้ง เลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสองตัวเข้าหมดเลยเนาะ
เข้ามาเลยเนาะ
เข้าหมดเลยเมื่อกี้
ครับ
ตัวนี้ ป้าย ตัวนี้ทางเป็นทางออกใช่ไหมครับ
ทางออกค่ะ
ทางออก
เออ
พี่พองเคยเข้าไหม
ผมเคยเข้าครับผม โผล่มาจากนั้นผมร้องบอกว่า850
เข้าเต็มๆเลยใช่ไหม
เข้าเต็มๆเลยครับ
950ไง
50งวดออก50เนาะ
ครับ
เต็มๆเลยงดก่อน
ผมมุด
มาดึกเกินถ้ามาเร็วๆหน่อย
เข้าไปในถ้ำครับไปเจอในถ้ำหนึ่ง
แต่ว่าทางนี้เข้าแล้วนะเข้าไป สองรอบแล้วตั้งแต่หลัง วันนี้แหละ
วันนี้มาค่ำไม่กล้าเข้าแล้ว
ครับอันนี้
อันนี้
พี่นางนะครับ
ไหว้ค่ะไหว้ก่อน
ไหว้ก่อนไหว้ทางออกเพราะอะไรเพราะว่าเลขจะได้ออก
ดึกแล้ว ใช่ เนาะ
ไหว้ทางออกเลขจะได้ออก
ไหว้หลวงปู่ก่อนเด้
ออกเลขนี้แหละ
อ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำกัน โดนบิน
ดูนี่ฮะ
โอ้โดนบินไปในถ้ำ
เข้าอยู่วันนั้น
ครับ
เข้าไปได้เลข 7มาตัวเดียวชัดมากเลย
ผมขอโดน
โอ้
ได้เลข7มาตัวเดียว
7ตัวเดียว
เออ
ครับ
ทำไมเนาะถึงจะได้2ตัว3ตัวเนี่ยเนาะ
ก็มาฝันเอาหาคู่เอากับความฝัน
อ๋อ แต่ได้เจ็ดมาตัวเดียวแล้ว
7ชัดมากเลยถ่ายมาข้างในได้เลข7มาตัวเดียว
ครับให้พี่นางไหว้ก่อน
เดี๋ยวจะขอพา FC เข้าไปดูข้างในเด้อ โดนบินเข้าไปขออนุญาต
นู่นเข้าไป
ขอลูกหลานมาถ่ายทำหน่อยนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับอยู่ถ้ำ ผาตันนะครับถ้ำผาตันหรือถ้ำกบ เป็นสถานที่หลวงปู่คำแสนท่านเคยมาปฏิบัติที่นี่แต่ว่าภูมิที่นี่ดีมากนะครับเป็นภูมิที่ให้โชคให้ลาภแม่นทุกงวดด้วยนะครับ เรามาดูนะครับความฝันพี่นาง งวดก่อนก็ถูกนะครับถูกเลขทุกงวดจริงๆนะครับ
หลับตาไม่ได้
ครับ อ่ะ เรามาทักทายพี่นางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความฝันงวดที่ผ่านมาพี่นางชอบฝันเห็นปู่คำแสนหลายรอบมากเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ปู่คำแสนมาเปิดโชคเปิดลาภให้
จ้ะ
แล้วพี่นางก็แต่ก่อนเขาบอกว่าปู่คำแสนก็ดี แล้วก็พี่ช่วยก็ดี ก็ว่าพี่นางที่ก่อนเนี่ยไม่ใช่คนขาวและอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้นะ นี่สมบูรณ์มาก
จ้ะ
มีราศี คนมีบุญจัดจับมากนะ นักปฏิบัติดีด้วย อ่ะเล่าความฝันไปเลยเนาะพี่นาง
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับฝันงวดนี้
ก็งวดนี้เอาใหม่เลยเนาะอันเก่าไม่ต้องเอา
จ้ะ
ก็เอาตีว่าวันสุดท้ายวันหวยออก ได้นั่งเห็นพระธุดงค์หนึ่งองค์ อุ้มบาตรมา ยืนตรงโอ่งนั้นน่ะ ตรงโอ่งข้างล่างอะจ้ะ
ครับ
จ้ะ นู้นน่ะ แล้วทีนี้ก็ ตัวเองก็เลยบอกว่า งั้นเลขมันก็จะต้องออกเบอร์โทรศัพท์พี่แนง ของพี่แนงเขาเขียนไว้ตรงนั้นมัน 258 พอดีเลย ออกตรงๆ เลย
ออกตรง
จ้ะ แล้วทีนี้ตัวเองน่ะไม่ได้ซื้อเลขสามตัว คือเสียใจนะ แบบเสียดายอะ <laughs> ทีนี้แต่ได้อยู่ 58 อะได้ แต่ว่าเลขสามตัวน่ะไม่ได้ซื้อ แล้วทีนี้หลังจากนั้นทีนี้ก็อีกวันสองวันแหละก็ฝัน ฝันเห็นพระธุดงค์ถูกฆ่าตาย ก็ว่าเป็นพระที่เรานั่งเห็นนะ ท่านถูกฆ่าตายว่างี้ เนี่ยพูดแล้วสั่นเลย พูดถึงท่าน จ้ะ ก็คือเรานั่งเห็นแล้วทีนี้ วันสองวันหวยออกเสร็จแล้วเราก็ฝันเห็น ฝันว่าท่านถูกฆ่าตาย แต่ว่าไม่ได้เห็นท่านถูกฆ่าตาย บาตรที่ท่านอุ้มมาน่ะ มันร่วงตรงสะพานว่างี้ ร่วงตรงสะพาน ทีนี้เราก็ตีเลขไว้แล้วว่า บาตรก็ 0 สะพานก็ 38 เราก็ตีเลขไว้ 038 ทีนี้พอวันที่ 5 เราไปเอาลอตเตอรี่เนาะ ไปเอาลอตเตอรี่ แล้วก็มานึกได้ว่า โอ๊ย สะพานตรงนี้แหละที่ฝันว่า บาตรหลวงพ่อถูกฆ่าตายเขาร่วงไว้ตรงนี้ พอเราเดินไปถึงปุ๊บก็เห็นเลขสะพานที่เขียนไว้ พ.ศ. 2538 พอดี จ้ะ ก็เลขนั้นเลย แล้วทีนี้ก็ฝันตั้งแต่รอบนั้น แล้วก็เพิ่งมาฝันอีกเมื่อคืน ฝันเมื่อคืน ฝันเห็นยายสองคน ทีนี้ตอนแรกตัวเองขับมอไซค์ไปปุ๊บ ก็ไปเห็นปลาอยู่ตรงถนนนะ
ครับ
ถนน แล้วทีนี้ก็เห็นยายสองคน ตัวเองก็ไปหยิบเอาถ้วยเอาจานที่อยู่ในตะกร้าสีเขียวแหละมาตักเอาปลา
ครับ
แล้วก็เอามือล้วง กำลังเอามือล้วงไปโกยเอาปลาปุ๊บ เป็นงู งูไต่ขึ้นมา ไต่มือขึ้นมานะ เป็นงู งูใหญ่มากเลย แล้วก็ตื่นตกใจเนาะ ฝันเห็นงู แล้วก็ตีเลขเมื่อกี้ไม่ได้เอาสมุดที่เขียนไว้เนาะเลข
สมุดอยู่ตรงไหนเนาะ
ไปดูไหม แต่ที่มืดๆ นะ ถึงจะดี
ครับผม
ไปดูตรงนู้นก็ได้
ไปดูสมุดที่นู่นก็ได้เนาะ ไปดูสมุดเลยดีกว่าเนาะ ไป ตามไปดูครับผม
เลขก็เลขเดิมแหละ
จ้า สาธุ
รวยด้วยกัน
สาธุ สาธุ อ่ะ เลขพี่นางนะครับ อ่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อ
ซื้อไว้แล้ว แม่ค้าซื้อไว้แล้ว ซื้อก่อนเพื่อน เดี๋ยว
ไหนซื้อไปแล้ว
อย่างละใบ
อย่างละใบเอามาโชว์หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ติดมาค่ะอยู่ที่กระเป๋า
เอาเลขที่ซื้ออะไรนะ
38 83 35 53อย่างละใบ
อย่างละใบ
จ้ะ
จ้ะโอเค
เอาไว้แค่นั้น เผื่อจะมาเลขล่าง
โอเคครับขอบคุณพี่นางมากครับผม
พี่นางพี่นางลองมาดูตรงนี้นะครับ
จ้ะ
ว่าจะ
ครับสรุปตัวเลขพี่นางนะครับคุณผู้ชมแบบชัดๆเลยนะครับสรุปเลขพี่นางชัดๆเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ งวดวันที่16ธันวาคม2564นะครับ038นะครับเลข038นะครับเลขสะพานที่ฝันเห็นนะครับเลขสะพานที่ฝันเห็นก็2538 2538นะครับ
เป็นจุดเห็นไหม
แล้วก็เลขของ
เป็นจุด
ฝันเห็นปลาก็ 87
นี่ห้าชัดสามชัด
781นะครับ781นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
3 4
คุณผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับก็มี758ด้วยแล้วก็
3 4 3 5
581 581นะครับตัวเลขของพี่นางฝันแม่นๆคุณผู้ชมนะครับ
นี่17
ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮงๆรวยๆ
3 4 5
สาธุสาธุ งวดนี้เดี๋ยวจะตามให้อีกนะครับ
3 1
ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะครับชอบตัวไหนก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นเรื่องของความฝันนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมยอมรับว่าพี่นางเขาฝันแม่นจริงๆแต่ว่าเราตีความฝันไม่ค่อยเป็นแค่นั้นเองครับใครตีความฝันเป็นก็ช่วยกันตีกันแล้วกันนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเพื่อได้มีโชคมีลาภด้วยกันครับ อยู่ที่ถ้ำผาตันหรือถ้ำกบหรือถ้ำพี่แนงถ้ำพี่นาง ถ้ำ ที่ปู่คำแสนเคยมา ปฏิบัตินะครับเพื่อมีโชคมีลาภและเปิดโชคมีลาภให้นะครับปู่คำแสนมาที่นี่เดี๋ยวท่านก็จะมาที่นี่กันไม่รู้วันไหนนะครับ ลำลากันไปครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม คุณผู้ชมนะครับนี่ครับ ถ้ำนะครับตอนนี้ก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับให้ดูนิดนึงนะครับเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนกลายเป็นหินนะ โอ้ยตะเคียนกลายเป็นหิน แข็งมากเลยนะครับนี่ก็ตะเคียนกลายเป็นหินไม่น่าเชื่อนะ ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับขอส่งตัวเลขนิดนึงเนาะ
มันไปที่ไหน อยู่ใน
พี่ สวัสดีครับสวัสดีจ้า
เลี้ยงสวัสดี
ขอดูนี่พี่นางตะเคียนกลายเป็นหินเลยมัน
ใช่อันนี้ไม้
ไม้แต่ก่อนเป็นไม้แล้วพี่นางขอดู
เป็นไม้เป็นไม้
เป็นไม้
จำได้เลยว่าไม้เพราะว่าตอนมาซื้อที่ใหม่ๆยังได้ยกไม้
เป็นไม้เลยใช่ไหม
เป็นไม้ค่ะ
ตอนนี้เป็นแข็งปกเลยจน
ตอนนี้กลายเป็นหินแล้ว
กลายเป็นหินแล้ว
1,500มา
คันห้าคันแปดล่วงนะทิศพันธ์ก็เคยมาขอตรงนี้ด้วย แต่ว่าเหมือนกับจะมีเลขนะพี่นะอันนี้รูปอะไรเนี่ย เริ่มเป็นอย่างนี้เองมาเขียนอะไรไปเนี่ย
ไม่ได้เขียนจุดธูปจุดเทียนค่ะจุดธูปจุดเทียนไหล
โอ้จุดธูปแล้ว มันเหมือนอะไรนะเหมือนกับ มีอะไรคนหรือเหมือนนั่งบอกไม่ถูกเนาะ เนี่ย เป็นเลขนะเนี่ย
เป็นเลข
เลขอะไรเนี่ย
เห็นเป็นยังไงบ้าง
เห็นไหม เคยเห็นไหม ตะเคียนกลายเป็นหินเนาะ จ้ะ
เดี๋ยว เป็นไม้ ตอนมาซื้อที่ใหม่ๆ อ่ะ
เป็นไม้เลยใช่ไหมครับ
เป็นไม้ ไม้ ยังได้ยกท่อนไม้กับพี่แนงเลยตรงนี้ แล้วทีนี้ตอนปลูกยางเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ เราก็ทิ้ง มันก็เป็นหญ้าอะไรอย่างนี้
เป็นหญ้าคลุม
แต่ก่อนมันเป็นป่าเป็นหญ้า ก็เพิ่งจะมาเริ่มทำสะอาดได้แค่ 4-5 ปีท้ายนี่เอง แต่ก่อนตรงนี้เป็นป่าหมดเลยจ้ะ แล้วว่าเห็นอีกทีก็เป็นไม้ เอ้ย เป็นหิน
เป็นหินไปแล้ว
เป็นหินแล้ว จำได้ว่าตรงนี้เป็นไม้เลยยก ไม้ แต่ก่อนเป็นไม้
เศษ ไม่ใช่เศษไม้ยังอยู่เลยบ่เนาะ
น่าจะอยู่ข้างในแหละ
โอ้
ทำไมเขากลายเป็นหิน
ทำไมไปกลายเป็นหินไปได้ยังไงเนาะ
จะเป็นไม้ค่ะ ตรงนี้จำได้เลยว่าไม้
ไม้เนาะ
เพราะว่าท่อนแถวๆ นี้เป็นไม้
เป็นไม้หมดเลย
ไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่บ่
ไม้ใหญ่
อันนี้คือท่อนไม้เหมือนกันบ่นี่ที่เป็นหินเนี่ย โอ้ย
ตรงนี้ไม่น่าจะใช่มั้ง แต่ว่ามันเห็นเล็กๆ
จะเป็นหิน
อย่างนี้นะ มันแต่ก่อนมันรกเนาะ
ครับ
จ้ะ แต่ตรงเนี้ยจำได้ว่าเป็นไม้เลยท่อนเนี้ย ไม้ใหญ่ตรงเนี้ย แล้วตัวเองเคยนั่งเห็นต้นไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
คือนั่งเห็นแต่ก่อน
นั่งเห็นอะไรแต่ก่อน
เป็นไม้ เป็นไม้ใหญ่ เป็นต้นไม้ใหญ่
แต่ก่อนเป็นเจ้าแม่ตะเคียนอะไรที่ฝันเห็นน่ะ ที่นี่ ตรงนี้น่ะ
ก็แฟนกีเห็น
เป็นแม่เลย
พ่อปู่บอกเป็นแม่ แม่ชื่อแก้ว
แม่ชื่อแก้ว ชื่อแก้ว ชบาแก้วหรือ
สบาย
สบายแก้ว
แม่สบายกับแม่แก้ว ชื่อแก้ว
อ๋อ ชื่อแก้ว
พ่อปู่บอกว่าเขาเป็นผี เขามา เขานั่งเห็นพ่อปู่ พ่อปู่บอกว่าให้เลี้ยงเอาไว้ เขามาตามหาผัวเขา แล้วก็มีกุมารหนึ่งองค์ด้วย มีลูกด้วย เขามีลูกด้วย
อ๋อ
จ้ะ ก็ชื่อแก้ว เขาให้เรียกว่าแม่แก้ว
แม่แก้ว
จ้ะ ก็นั่ง นั่งแล้วก็เห็นเป็นต้นไม้ ตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ ตรงนั้นไม้ใหญ่มาก แต่ช่วงนี้ไม่เห็นอะไรแล้ว เพราะว่าแบบแต่ก่อนเรา เขาแบบสงสัย <laughs> อยากให้เรานั่ง เขาเลยให้เราได้เห็นนะ
ครับ แต่ถ้ามีสมาธินั่งบ่อยๆ ก็จะเห็น
เห็น แม่ตะเคียนก็เห็น
นี่ใครซื้อผ้าชุดให้นะครับ
ก็ทางนี้นะจ๊ะ
อ๋อ ซื้อถูกเลข
ถูกเลขแล้วก็ซื้อมา
อ๋อ จ้ะ
ก็นั่งเห็นตอนมันออกเลขอะไรเนาะ เห็นตอนนั่งตรงโน้น จ้ะ ก็เห็นชุดท่านไปยืน
โอ้ ยืนชุดนี้ ใส่ชุดนี้
ยืนชุดนี้เลย
ก็เลยซื้อให้
จ้ะ
โอ้ จ้ะ โอ้ สาธุ สาธุ
แม่ธรณี